CCARC Podcast
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในวันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวของรางวัลที่เป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือรางวัลเข็มปขมททองคำนะคะ ซึ่งก็เป็นรางวัลที่จัดขึ้นโดยที่ประชุมสภาข้าราชการพนักงานและลูกจ้างมหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ปขมทค่ะ ซึ่งก็เป็นรางวัลที่ยกย่องแล้วก็เชิดชูบุคลากรสายสนับสนุนค่ะ ที่มีผลงานดีเด่นแล้วก็มีคุณประโยชน์แก่หน่วยงานหรือว่าองค์กรในระดับชาติและปีนี้นะคะก็เป็นที่น่ายินดีมากเลยที่บุคลากรจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะได้รับรางวัลอันทรงคุณค่านี้ถึงสองท่านจากห้าท่านทั่วประเทศนะคะซึ่งวันนี้ค่ะสองท่านก็ได้มาร่วมรายการกันนะคะซึ่งสองท่านค่ะก็จะได้มาเล่าถึงแนวคิดการทำงานเคล็ดลับในการทำงานรวมถึงการทำงานที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมาเป็นกำลังใจนะคะสำหรับคนทำงานทุกๆคนด้วยค่ะท่านแรกคุณอรพรรณการคนซื่อนะคะหรือว่าคุณเมย์ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นท่านรองผู้อำนวยการสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้รับรางวัลสายสนับสนุนผู้มีผลงานดีเด่นแห่งชาติด้านบริการดีเด่นปขมทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะคุณกุลางกูลพัฒนเมธาดาล่ะค่ะหรือว่าคุณเฟียสนะคะก็ได้รับรางวัลบุคลากรสายสนับสนุนผู้มีผลงานดีเด่นแห่งชาติด้านสร้างสรรค์นวัตกรรมดีเด่นปขมทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งคุณเฟียสก็เป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์อยู่ที่งานบริหารงานวิจัยบริการวิชาการและวิเทศสัมพันธ์สถาบันวิจัยพหุศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีด้วยทั้งสองท่านเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอยากจะให้ช่วยเล่าถึงผลงานแล้วก็รางวัลที่ได้รับจนเป็นที่ประจักษ์ค่ะเริ่มจากคุณเมย์ก่อนนะคะ
ค่ะ ในส่วนของเมย์นะคะ ก็จะเป็นรางวัลที่ได้เนี่ยเป็นรางวัลด้านบริการดีเด่นนะคะ
ค่ะ
รางวัลบุคลากรสายสนับสนุน ผู้มีผลงานดีเด่นแห่งชาติด้านบริการดีเด่นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็จะได้รับรางวัลเข็มปขมททองคำด้วยนะคะ
ค่ะ
คือเป็นภาพรวมของผลงานในด้านบริการของตัวเองนะคะ ที่เราปฏิบัติงานในด้านของการบริการอยู่ที่สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
อืม
ค่ะ ก็จะเป็นการให้บริการห้องสมุดเพื่อที่จะสนับสนุนการศึกษาการวิจัยนะคะ การผลิตผลงานทางวิชาการ
ค่ะ
ให้กับนักศึกษาบุคลากรของมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมบริการค่ะ ก็อาทิเช่นพวกฐานข้อมูลรวบรวม
อืม
รายชื่อวารสารวิชาการ หรือว่าเป็นเรื่องของการบริการดิจิทัลต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการสร้างบทเรียนออนไลน์ของสำนักหอสมุดนะคะ ที่จะสนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้ในระบบ ซี เอ็ม ยู MOOC ของมหาวิทยาลัยด้วย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาบริการดิจิทัลเพื่อรองรับสถานการณ์ตอนที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
โอ้ก็เรียกได้ว่ามีกันหลายผลงานเลยทีเดียวนะคะ ที่ทำให้เรื่องของผู้ใช้บริการที่หอสมุดมชเนี่ยมีความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็มีความทันสมัยมากๆเลยทีเดียว มาถามถึงทางคุณเฟียสกันบ้างค่ะ ในส่วนของทางคุณเฟียสเนี่ยก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมแบบนี้ใช่ไหมคะ ของทางคุณเฟียสค่ะ
ใช่ครับ
อยากจะให้ช่วยเล่าถึงผลงานแล้วก็รางวัลที่ได้รับค่ะ
ใช่ครับ ผมเฟียสนะครับ ผมมีผลงานด้านสร้างสรรค์นวัตกรรมเป็นที่ยอมรับและปรากฏผลเด่นชัดดังนี้ หนึ่ง ระบบนิเวศดิจิทัลสำหรับบริหารจัดการงานวิจัย
ค่ะ
สอง ระบบสารสนเทศสำหรับการตรวจสอบภายใน
อืม
สาม ระบบสนับสนุนการทำงานหน่วย One Stop Service
ค่ะ
สี่ ระบบสนับสนุนการประเมินผลตอบแทนทางสังคมจากการลงทุน และมีนวัตกรรมอื่น ๆ ที่พัฒนาเพื่อสนับสนุนภารกิจขององค์กรอีกมากมาย
ค่ะ
หลายระบบงานได้รับการรับรองลิขสิทธิ์จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา อีกทั้งได้รับความสนใจจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำไปประยุกต์ใช้อย่างกว้างขวาง ตลอดจนได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการระดับชาติ เพื่อนำไปสู่การใช้ประโยชน์ในวงกว้างต่อไปครับ
อืม ก็มีกันหลากหลายผลงานเช่นกันนะคะ ทั้งสองท่านเลยทีเดียว ทีนี้มาถามถึงหลักคิดในการทำงานกันบ้างค่ะ ซึ่งแน่นอนเลยว่าทั้งสองท่านเนี่ย ซึ่งมีผลงานอยู่เยอะเลยเนี่ย จะต้องมีหลักคิดดีๆแน่ๆเลย อยากจะให้ช่วยแชร์สักนิดนึงค่ะว่าทั้งสองท่านมีหลักคิดยังไงนะคะ ในการทำงานที่มีประสิทธิภาพเนี่ยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของเมย์นะคะ ก็จะเป็นจะมีสโลแกนของตัวเองนะคะ ก็เป็นเรื่องของการมุ่งมั่นรับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะ มีสำนึกต่อส่วนรวม
อืม
แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันในการทำงานนะคะ เพราะว่าในการทำงานเนี่ยเราไม่ได้ทำงานสำเร็จได้เพียงคนเดียว เราก็จะต้องมีทีมงาน เพราะฉะนั้นการตระหนักถึงหน้าที่ของตนเอง แล้วก็รวมถึงการมีทีมเวิร์กที่ดีเนี่ยค่ะ ก็จะส่งผลให้งานเนี่ยสำเร็จแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยค่ะ
อืม อันนี้คือนอกเหนือจากตัวเราแล้วเนี่ย ทีมที่ดีก็มีความสำคัญมากนะคะ
ค่ะ
ทางด้านคุณเฟียสบ้างค่ะ
ครับ ผมมีหลักคิดในการทำงานคือทำงานด้วยความสร้างสรรค์อย่างมีความสุขครับ เมื่อเราทำงานด้วยความสุขแล้วงานทุกอย่างก็จะออกมาดีครับ
ค่ะ อืม ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยความสุขจากใจเราก่อนเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ มาถึงเรื่องอีกเรื่องนึงนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของการทำงานที่แต่ละท่านก็มีหลักคิดที่น่าสนใจแล้วเนี่ย ที่มช.เราเนี่ยนะคะ ก็มีเรื่องของการครองตน ครองคน แล้วก็ครองงาน เพื่อที่จะทำให้เรื่องของการดำเนินงานต่างๆราบรื่น แล้วก็เป็นไปด้วยความแบบเต็มที่ของเราอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะให้ทั้งสองท่านช่วยเล่าถึงการครองตน ครองคน แล้วก็ครองงานในมุมมองของทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ ในด้านของการครองตนนะคะ ก็คือเราจะมีค่านิยมของมหาวิทยาลัย อี ซี เอ็ม ยู นะคะ ซึ่ง
ค่ะ
ก็ใช้เป็นหลักในการครองตนของตัวเอง แล้วก็อีกสิ่งที่สำคัญก็คือค่านิยมหลักของสำนักหอสมุดมช.ค่ะ ก็คือ ซี เอ็ม ยู แอล ซึ่งเป็นตัวย่อที่ย่อมาจาก C เนี่ยคือ collaboration คือการร่วมแรงร่วมใจในการทำงานเป็นทีม เพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จในเป้าหมายของขององค์กรนะคะ
ค่ะ
M ก็คือ morality ค่ะ ยึดในคุณธรรม เป็นการยึดมั่นในความถูกต้อง หลักในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็การดำเนินชีวิต มีหลักธรรมาภิบาลนะคะ แล้วก็เคารพในความหลากหลาย แล้วก็สำนึกต่อส่วนรวมนะคะ ซื่อสัตย์ต่อตนเอง เพื่อนร่วมงาน แล้วก็ผู้ใช้บริการนะคะ
ค่ะ
ในส่วนตัว U ก็คือ user focus นะคะ ตัวนี้ก็คือเรามุ่งเน้นผู้ใช้บริการนะคะ ก็จะให้ความสำคัญในเรื่องของการรับฟังความต้องการของผู้ใช้บริการ การมีจิตบริการ ให้ความ ใส่ใจเต็มใจในการให้บริการกับผู้ใช้ทุกกลุ่มนะคะ
อืม
แล้วก็เสมอภาคนะคะ เพื่อที่จะส่งมอบบริการที่มีคุณภาพของสำนักหอสมุดให้กับผู้ใช้ แล้วก็ L เนี่ยคือ learning คือการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ก็คือเราจะต้องแบบไม่ลืมที่จะพัฒนาตนเอง ใฝ่รู้ในสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ปรับปรุงกระบวนการทำงานต่างๆ อันนี้ก็เป็นค่านิยมของสำนักหอสมุดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของการครองคนเนี่ยค่ะ ก็คือด้วยความที่เมย์เองเนี่ยมีหลายบทบาท มันก็อาจจะมีหลักในการครองคนอยู่หลายด้าน ซึ่งเราจะต้องให้เกียรติกับคนที่ทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา หรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนนะคะ ควรจะต้องยอมรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะ สามารถที่จะเป็นผู้ฟังแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้ได้ แล้วก็ให้โอกาสให้กำลังใจในการทำงานต่อกันนะคะ
ค่ะ
รับผิดรับชอบเนาะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการนำความคิดเห็นของตัวเองอะมาปะปนในการทำงานมากเกินไปจนไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น
อืม
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนครองคนนะคะ ในเรื่องของการครองงานก็คือการไม่ปฏิเสธที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะว่าเชื่อว่าการทำงานเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาหรืออุปสรรค แต่ว่า feedback ที่ได้เหล่านั้นเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะเอามาพัฒนากระบวนการทำงานให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้อีกค่ะ
ค่ะ นี่ก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้สำหรับในทุกๆองค์กรเลยทีเดียวนะคะ มาทางด้านคุณเฟียสบ้างค่ะ ครองตน ครองคน แล้วก็ครองงานค่ะ
สำหรับการครองคน ครองตน ครองงาน การครองคนประสบความสำเร็จโดยการตั้งเป้าหมายและพัฒนาตนเอง เช่น การฝึกทักษะใหม่ๆอยู่เสมอครับ
ค่ะ
การครองตนประสบความสำเร็จโดยการสร้างงานกับทีมและสัมพันธภาพที่ดีระหว่างสมาชิกในทีมครับ การครองงานมุ่งเน้นการพัฒนากระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพ สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วครับ
อืม อันนี้ก็ปรับใช้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น เอ่อ แนวคิดในการทำงานของคุณเฟียสด้วยใช่ไหมคะ จนได้รับรางวัลแบบนี้เนาะ
ใช่
สำหรับในเรื่องของโครงการดีๆ แล้วก็ความภูมิใจจากการทำงานกันบ้างค่ะ แน่นอนเลยว่าผลงานที่เล่ากันมาเนี่ยเยอะเลยทีเดียว อยากจะให้ช่วยเล่าถึงช่วงเวลาที่ภูมิใจที่สุดในการทำงานค่ะ สักคนละสั้นๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ เรื่องของโครงการที่ภูมิใจที่สุดนะคะ จริงๆก็ ก็คงจะมีหลายชิ้นงาน แต่ว่าก็อยากจะย้อนไปถึงผลงานแรกค่ะ ของในในชีวิตการทำงาน ก็คือว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ คือตอนนั้นเนี่ยพอในฐานะของบรรณารักษ์ที่ให้บริการห้องสมุด ทั้งส่วนห้องสมุดกลางแล้วก็คณะมานะคะ ก็มีการพัฒนาบริการทั้งเรื่องของ นวัตกรรมบริการสนับสนุนการวิจัย อย่างเช่นเรื่องของการแนะนำผู้ใช้ในการเข้าถึงข้อมูล การประเมินคุณภาพวารสารเพื่อการตีพิมพ์หรืออะไรเหล่านี้ แล้วก็รวมถึงพัฒนาระบบขึ้นมาแล้วเมย์ก็เอาไปนำเสนอเป็นผลงานวิชาการที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
อืม
เป็นการนำเสนอในรูปแบบของโปสเตอร์ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเราก็คือไม่ได้คาดคิดว่าเราจะได้รางวัลเป็นรางวัลแรกในชีวิตจากการทำงานนะคะซึ่งก็เหมือนกับว่าเราทำงานแล้วเราก็อยากจะเอาไป
อืม
พัฒนาต่อยอดตัวเอง เอาไปแลกเปลี่ยนกับคนอื่นอะไรเงี้ย แต่พอได้รางวัลขึ้นมาก็เหมือนเป็นจุดไฟให้กับเราที่จะพัฒนางาน แล้วก็มุ่งมั่นทำงานต่อมาจนมีผลงานอื่นๆเพิ่มเข้ามา ซึ่งสุดท้ายแล้วล่าสุดที่ไปได้รางวัลปขมทเนี่ย ก็ไปได้ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาอีก
อืม จังหวัดเดิมเลยนะคะ
จังหวัดเดิมอีก มันก็เลยเหมือนเป็นความบังเอิญที่ที่เราก็ประทับใจว่าผลงานแรกในชีวิตเนี่ยเราก็ได้ที่หาดใหญ่ แล้วพอรางวัลนี้ปขมทเราก็ไปได้ที่หาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเวลาประมาณ
อืม
แปดเก้า ปีด้วยกันค่ะ
ค่ะ ก็เริ่มมีไฟจุดขึ้นตั้งแต่ปี ห้าเก้า
ค่ะ
นู่นมาแล้วจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านคุณเฟียสบ้างค่ะ ความภูมิใจที่สุดในการทำงานเป็นตรงไหนคะ
สำหรับประสบการณ์ที่ภาคภูมิใจของผม เมื่อมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความสนใจนำนวัตกรรมระบบงานที่พัฒที่เราพัฒนาเองครับ ไปประยุกต์ใช้ ซึ่งมีบริบทในการบริหารจัดการที่แตกต่างกัน สิ่งที่ท้าทายและน่าจดจำจะเป็นการประชุมหารือหรือว่าระดมความคิดแลกเปลี่ยนความรู้ของข้อมูลของแต่ละองค์กร เพื่อที่จะให้หน่วยงานที่สนใจสามารถใช้งานและสร้างคุณประโยชน์ได้อย่างแท้จริงครับ
อืม
บางทีเราก็จะได้ไอเดียใหม่จากการประชุมหารือกับหน่วยงานนั้นมาพัฒนานวัตกรรมเราให้ดียิ่งขึ้นด้วย
ก็แลกเปลี่ยนกันนะคะค่ะ
อืม
ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องของการนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้ต่อยอดกันได้นั่นเองนะคะ
ครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องของแรงบันดาลใจกันบ้างค่ะ แน่นอนเลยว่าอย่างที่มาสองท่านมาวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟังหลายๆท่านนะคะ สำหรับทั้งคุณเมย์แล้วก็ทางคุณเฟียสเองค่ะ อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่จนได้รับรางวัลแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นการมีแบบอย่างของการทำงานที่ดีค่ะ ทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องของเราด้วย เพราะว่าพอด้วยการที่เราทำงานในหลายบทบาทหน้าที่นะคะ แล้วก็รวมถึงบุคคลในวิชาชีพเดียวกัน ทางบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ ทั้งในสถาบันเดียวกันและต่างสถาบันเราเนี่ย ท่านเหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างเป็นแรงบันดาลใจที่เราเห็นแล้วเราก็อยากจะพัฒนาตนเอง พัฒนางานแล้วก็องค์กรนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญที่สุดก็คือว่าด้วยความที่ไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ที่เชียงใหม่
อืม
แต่ว่ามาเรียนที่มช.ตั้งแต่ปริญญาตรีจนสำเร็จ แล้วก็มาทำงานที่มช.แล้วก็เรียนต่อปริญญาโท
อืม นี่ลูกช้างตัวจริงเลยนะคะ <chuckles>
เป็นลูกช้างตัวจริง ก็เลยเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามช.เป็นบ้านอีกหลังนึงที่อยากจะทำอะไรให้กับมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เป็นแรงบันดาลใจค่ะ ให้กับเมย์ค่ะ
อืม ค่ะ ก็ชาวมช.แล้วก็ทำงานเพื่อมช.ด้วยเช่นกันนะคะ ทางด้านคุณเฟียสกันบ้างค่ะ แรงบันดาลใจที่ทำให้เราผลักดันจนทำงานได้อย่างเต็มฝีมือเนี่ย มีอะไรกันบ้างคะ
แรงบันดาลใจของผมคือการได้รับการสนับสนุนทุกรูปแบบเลยนะครับ จากเพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา ผู้บริหาร รวมถึงผู้อำนวยการครับ ทั้งในเรื่องความร่วมมือกำลังใจ
ค่ะ
รวมถึงสัมพันธ์ต่างๆครับ
ค่ะ ซึ่งเรื่องราวของทีมงานที่ดีอย่างที่คุณเมย์ได้แจ้งไว้ข้างต้นเนาะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเลยทีเดียวนะคะ ที่ทำให้การทำงานเนี่ยก้าวไปอย่างไม่หยุดนิ่งนะคะ สำหรับอีกเรื่องนึงนะคะ ก็เป็นเรื่องที่อันนี้อยากจะเป็น เอ่อ ฝากถึงท่านผู้ฟังนะคะ เรื่องของเคล็ดลับค่ะ การจัดการเวลาแล้วก็การทำงานให้มีประสิทธิภาพค่ะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้ๆกันเนาะว่าทุกวันเนี่ยช่วงเวลาแต่วินาทีมันค่อนข้างจะถี่แน่นกันด้วยตารางค่ะ มีการจัดการเวลายังไงกันบ้างคะ
ค่ะ ก็เราจะต้องเรียงลำดับในเรื่องของระยะเวลาของงานนะคะ งานที่ทำแล้วก็แบ่งหน้าที่รับผิดชอบกันให้ชัดเจน แล้วก็ดำเนินงานติดตามแก้ไขปัญหา ซึ่งมันอาจจะมีบ้างบางเวลาที่ต้องทำงานนอกเวลาอะไรเงี้ย ก็ต้องมีสติแล้วก็จัดการให้ได้ แต่ว่าที่สำคัญก็คือจะไม่ลืมที่จะให้ความสำคัญกับการให้เวลากับครอบครัวไปด้วยค่ะ
อืม นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ค่ะ
ทางด้านคุณเฟียสค่ะ
งานของผมเป็นงานเชิงพัฒนานวัตกรรมนะครับ ในการพัฒนาระบบงานต่างๆ ผมใช้เทคนิคการพัฒนาซอฟต์แวร์แบบ Agile ซึ่งเป็นรูปแบบการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีลักษณะการทำงานแบบคล่องตัว มีปฏิสัมพันธ์ต่อผู้ใช้งานอย่างสม่ำเสมอ สามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับปรุงตัวระบบได้ตลอดเวลา เพื่อให้สอดรับกับการใช้งานให้มากที่สุดครับ
ค่ะ ทีนี้นะคะ ในช่วงท้ายรายการสักนิดนึงนะคะ อยากจะให้ช่วยฝากถึงทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังฟังอยู่เกี่ยวกับเรื่องของ ถ้าเกิดว่าอยากประสบความสำเร็จในการทำงานในทุกๆหน้าที่เนี่ยนะคะ เราจะมีเอ่อแนวคิดหรือว่ามีวิธีการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ อยากจะให้ส่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าเราก็จะมีช่วงเวลาที่ดีในการทำงาน แล้วก็ช่วงเวลาที่อาจจะยากลำบากในการที่จะต้องตัดสินใจแก้ปัญหาหรือว่าทำงานสักชิ้นหนึ่งที่มันอาจจะเป็นอะไรที่ท้าทายกับเรา ก็คือไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทั้งผู้บริหารหรือว่าทุกระดับผู้บุคลากรของเราด้วยนะคะ ก็อยากจะส่งพลังบวกให้ทุกท่าน คือเราอาจจะท้อได้แต่ว่าให้ลุกให้เร็วขึ้น แล้วก็ลองสู้เผชิญหน้ากับมัน ก็เป็นความท้าทายให้กับเรานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ขอให้รักสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ เพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ รักในงานที่เราทำ แล้วก็ทีมงานให้กำลังใจตนเอง แล้วก็คนรอบข้างด้วยค่ะ
อืมค่ะทางด้านคุณเฟียสล่ะคะ
ครับ ความสำเร็จไม่ได้มาในวันเดียว แต่เป็นผลลัพธ์ของความพยายามที่ต่อเนื่อง และมุ่งมั่นในเป้าหมาย อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะความล้มเหลวเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุด เรียนรู้จากมันและก้าวต่อไป คิดให้ใหญ่เริ่มจากสิ่งเล็กๆครับ และอย่าลืมดูแลตัวเองในทุกๆด้าน ทั้งร่างกาย จิตใจ และความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ความสำเร็จจะมาหาคนที่ไม่ยอมแพ้และไม่หยุดพัฒนา ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตั้งใจครับ
ค่ะนี่นะคะเราก็จบด้วยคำคมนะคะที่อยากจะฝากไว้สำหรับทุกๆท่านนะคะที่กำลังตั้งใจทำงานกันอยู่ค่ะจากทั้งสองท่านนะคะผู้ได้รับรางวัลเข็มปขมททองคำค่ะซึ่งเป็นบุคลากรสายสนับสนุนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่ได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในวันนี้และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณสภาพนักงานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะคะที่ได้ผลักดันแล้วก็ได้มีส่วนร่วมในการได้รับรางวัลในครั้งนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่